ข้าจะช่วยเจ้าเอง โอ้เพียง นะ ตื่นก่อน ตายหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยังไม่ตายด้วย
แสงสอง รู้สึกตัว รู้สึกตัว คอยลืมตา ที่ใดนา แห่งนี้
ตื่นก่อน
อา ย เป็นที่ใด เลี้ยวซ้ายและขวา แลขวา ข้าตกใจ
ไม่ต้องกลัวข้า
เอ๊ะนี่เขาเป็นใคร แปลกใจจริง เสด็จพ่อเสด็จแม่
เจ้าไม่ต้องกลัวข้า ข้าเป็นคนช่วยเจ้า ข้าให้นามว่านาคิน เจ้านามใดเนี่ย
ขอเดชะ หม่อมฉันให้นามว่าแสงโสมหม่อมฉันถูกพี่สาวที่ชื่อวริษยาเขาผลักหม่อมฉันตกลงน้ำมาเพคะ
ที่นี่มันปากป่องช่อบาดาล เดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าเอง ไปหาเสด็จพ่อกับข้า ไป
ช้าก่อนท่านพี่
อยู่ตรงนี้นะไม่ต้องกลัว
วันนี้แอบพาตัวอะไรเข้ามาอีกเนี่ยฮะ
เขาเป็นมนุษย์
มนุษย์
เขาตกมายังปากป่องช่อบาดาลของเรา
ท่านพี่
นะ
ร้อยวันพันปีไม่เคยมีมนุษย์ที่จะลงมาที่ปากของช่องบาดาลของเราได้ แล้วนี่นางลงมาใน
นางมนุษย์เจ้าไปรับรางวัลก่อน
ระวังจมน้ำนะ
ขอบคุณนะคะ
ท่านพี่
ขอบคุณพี่นีนะคะ
สวยซะด้วย
ขอบคุณนะครับ
สวย
จะพาไปไหนเนี่ย
ไปหาเสด็จพ่อ
ถ้าอย่างนั้นเรื่องนี้ให้ข้าผู้ชมเป็นคนจัดการเองนะ
ไม่ได้ข้าเป็นคนเจอข้าต้องเป็นคนจัดการ เจ้ารอข้าอยู่ที่ถูกต้องแล้ว
แต่ว่านางสวยอะข้าชอบ
ไม่ได้ข้าให้ไม่ได้หรอกมันเป็นเวรของข้า
จะให้ไม่ให้เนี่ยท่านพี่
ไม่ได้ให้ไม่ได้
ถ้าให้ไม่ได้งั้นถ้าพี่กับข้ามาสู้กันถ้าใครชนะได้สิทธิ์ในตัวนางมนุษย์คนนี้ตกลงไหม
มาท้าพี่สู้ได้เลย
เออ
เดี๋ยวข้าจะสู้เพื่อเจ้า
โอ้โห มานี่เลย
เราอยู่หลังเจ้าไว้
มาพี่
หยุดนะ นาคิน ผู้ชม
เสด็จพ่อ ลูกมีเรื่องจะกราบทูลพระเจ้าค่ะ
อยู่ตรงนี้เลย นั่ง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 
เรื่องอะไรลูก
ถ้าพี่นาคินแอบพานางมนุษย์คนนี้มาที่ปากปล่องช่องบาดาลของเราพระเจ้าค่ะ
รับมันด้วย
มนุษย์คนนี้เขาพลัดตกมาเองกระหม่อมช่วยเหลือเขาไว้ต่างหากพระเจ้าข้า
แต่กระหม่อมฉันก็จะมาช่วยนะพระเจ้าค่ะ
เอาละลูก เจ้าทั้งสองคนใจเย็นๆก่อน พ่อรู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างว่านี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ผู้หญิงคนนี้น่ะเขาเป็นมนุษย์ แต่ว่าตกมาที่ท้องบาดาลของเราแล้วยังมีชีวิตรอดอยู่ได้ ก็หมายความว่านางคนนี้น่ะยังไม่ถึงคาดคราวตาย
ได้ไง
ก็
อะไรลูก
ไม่ได้พูดอะไรเลยพี่ค่ะ
และจะทำยังไงพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
หนทางที่ดีที่สุด นางจะอยู่ที่นี่ไม่ได้จะต้องพานางมนุษย์คนนี้ไปส่งบนเมืองมนุษย์นะลูก
เสด็จพ่อ นางตกลงมาและนางยังมีชีวิตอยู่ นางอาจจะมีบุญญาธิการแต่การที่นางจะกลับขึ้นไปเนี่ย กระหม่อมฉันว่าไม่เห็นมีวิธีทางใดเลยที่จะพานางกลับออกไปแค่นางพ้นปากถ้ำของเรานางก็อยู่ จมน้ำตายอยู่ใต้น้ำแล้วพระเจ้าค่ะ
ลูกพ่อ นางมนุษย์คนนี้จะขึ้นบนเมืองมนุษย์ได้อย่างปลอดภัย จะต้องพานางไปอาบน้ำว่านยาซะก่อน
ขอเดชะเสด็จพ่อ ถ้าเรื่องนี้เดี๋ยวเกล้ากระหม่อมเนี่ยพานางไปอาบน้ำว่านยาเองเพคะ
เดี๋ยว
ไป
ไม่ จะพาไปได้ไงคนนี้พาไปได้เหรอพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้ลูก
ไปได้สิเพคะเสด็จพ่อ
เจ้าพาไปไม่ได้
ทำไมล่ะเพคะ
เพราะว่าภายในจิตใจของเจ้า ยังมีกิเลสและตัณหาอยู่นะลูก
กิเลสตัณหา
เองยังเด็กไง แบบไม่รู้จักคำว่าแยกแยะ กระหม่อม พาแม่นางคนนี้ไปอาบได้พระเจ้าค่ะ
เพราะว่าอะไรลูก
เอ้ากระหม่อมละแล้วซึ่งกิเลสตัณหาไง
เจ้าไม่รู้ใจตัวเองความจริงแล้วเจ้าน่ะยังมีกิเลสตัณหาอยู่ภายในใจลูกพ่อ
เขาเป็นไรเขา
มีกิเลสตัณหา
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ ถ้าอย่างนั้นการในครั้งนี้ ลูกผู้ชงจะขออาสา พาแม่นางมนุษย์คนนี้ไปเป้ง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  พาแม่นางมนุษย์คนนี้ไปอาบน้ำว่านยาเองพระเจ้าค่ะ
อะไรวะ
น้ำ
ได้ไหม เสด็จพ่อจะขำอะไรลูกอุตส่าห์ตั้งใจพูดเดี๋ยวลูกจะพาแม่นางไปลงบ่อน้ำว่านยาอาบน้ำเองพระเจ้าค่ะ
เจ้าพาไปไม่ได้
เอ้า
เพราะว่าภายในจิตใจของเจ้า ยังไม่บริสุทธิ์พอ
กระหม่อมฉันไม่ได้คิดอะไรเลยนะพระเจ้าค่ะ เสด็จพ่อท่านพี่นาคินก็ไม่ได้กระหม่อมฉันก็ไม่ได้ แล้วใครหรือพระเจ้าค่ะในปากป่องช่องบาดาลของเราที่จะพาแม่นางมนุษย์คนนี้ไปอาบน้ำว่านยาได้ โดยที่ละแล้วซึ่งกิเลสตัณหา พ่อเอง
แม่นาง ข้าพเจ้าเหมาะสมที่สุด ที่จะพาแม่นางไปอาบน้ำว่านยาเพราะว่าละแล้วซึ่งกิเลสตัณหา ถ้าอยากจะขึ้นเมืองมนุษย์
แล้วพี่
แม่นาง
พละแล้ว
ตัดสินตัวเอง
เอ้ย ตัดแล้วจริงๆนะแม่นางอย่าไปฟังพวกเขาเลย นะถ้าหากจะขึ้นเมืองมนุษย์มาตามพี่มา
เอ๊ะ
พ่อ
ตามข้าพเจ้ามา
ไปนะโชคดี
จงฟังสักนิดคิดหน่อยเถิดนานะนางเอกในตาติตี เจ้าจะมีรักได้แต่ดูกันให้ดีๆจงฟังว่าจีชักจู
อยากบอกคนดี ว่าพี่เสียดายพ่อเขาใจร้ายเรียกร้องไม่ต้องกลัวตกเป็นข่าวพี่จะเฝ้าประคองพี่รักเองนะเหมือนน้องเหมือนนุ่ง น้องนุ่งพี่ไม่คิดอ่ะ
แล้วถ้าน้องไม่นุ่งอ่ะ
ลองดู
เฮ้ย
ไม่คิด
อีกน้องหนึ่งไม่ใช่น้องนี้
พี่จะดุให้ไงเออ
น้องป้าก็อดหมดยังน้องเอกน้องป้า ก็อดหมดยังน้องเอกเพราะสุดท้ายก็เสร็จมนเสก
ชอบอ่ะ
คงไม่ได้อิงพิงนางเอกความรัก
ไปไกลไป
เล็กๆไม่รู้
เดี๋ยวมือมันทิ่มตา
พี่จะรอคอยบอยจะรักใคร หาอายุที่มันใกล้ ใกล้กัน
เล่นเสียงหน่อย
พี่บอกได้เลยไม่เคยเดือดรั้น
ชอบคนแก่
ให้ฮะ <laughs> ชอบคนแก่ พี่นี้รักมัน หมายมุ่ง
เพียรพี่ป้า คงยากจะเปลี่ยนพวกเขานั้นเซียนจีบสาว
ใช่
อีกทั้งพี่บอล
อ้าว
คงกะล่อนไม่เบา
เกี่ยวอะไรอ่ะ
กลัวเรื่องจะยาวจะยุ่ง
นี่เหรอ ขอบคุณครับ
วัยรุ่นแล้วไหล มากมายความรัก ปอยขอ อยู่กับคุณลุง
ไปเดินทางปลอดภัย
แม่นาง
เอาไปกินกลางทางนะ
ไปอาบน้ำว่ายาข้าพเจ้าจะพานางไปเอง ไป ไปลูกไป
นิ่งมากเลย
เลยเนี่ยค่ะ